ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่า ฝันว่าปลูกต้นไม้ ฝันว่าปลูกต้นไม้แปลว่าอะไร ฝันว่าปลูกต้นไม้แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงนะคะ ฝันว่าปลูกต้นไม้ ฝัน ทำนายความฝัน ฝันว่าปลูกต้นไม้เนี่ยนะ แปลว่า คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หน้าที่การงานของคุณน่ะจะประสบความสำเร็จ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจากทางไกล กำลังจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่ะกำลังประหยัดเงินน่ะ เป็นช่วงที่คุณพยายามประหยัดเงินเก็บเงิน คุณควรจะทำบุญให้กับ เจ้ากรรมนายเวร ควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้สิ่งไม่ดีต่างๆ คุณควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้สิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ย สิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ย มันสามารถ เอ่อ เบาบางลง มีเกณฑ์ฝันว่าปลูกต้นไม้นะคะ มีเกณฑ์ถูกหวยจากเลข มีเกณฑ์ถูกหวยจากเลขความฝัน จะได้ของขวัญของฝากจากเพศตรงข้าม งาน งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศถือว่าประสบความสำเร็จ เลขนำโชค สองสาม สองสี่ สามเจ็ด สองสาม สองสี่ สามเจ็ด ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ